หลายถึง สามพัน กว่าล้านบาทค่ะ โดยที่ห้องประชุมมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ค่ายพยอดเมืองขวางตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพลตำรวจโทภานุรัตน์ลักบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพร้อมด้วยพลโทบุญศิลป์ผัดกลางแม่ทัพภาคที่สองในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำรอบสามเดือนนั่นก็คือเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการดำเนินงานสกัดกั้นยาเสพติดพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและก็รับฟังบรรยายสรุปการประชุมติดตามสถานการณ์ข้อมูลเสนอแนะปัญหาข้อขัดแย้งในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและก็ปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและก็เคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่านบยสสองสี่พร้อมกับมอบรางวัลแก่หน่วยงานที่มีผลตรวจยึดจับกุมดีเด่นด้านยาเสพติดเพื่อบำรุงขวัญและก็กำลังใจในการปฏิบัติงานซึ่งก็เป็นการดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ครับเอ่อเรื่องของการขับเคลื่อนและก็ต่อยอดความสำเร็จจากการปฏิบัติการเก้าสิบมื้อในยี่สิบห้าจังหวัดเป้าหมายเน้นการเฮ็ดงานเชิงบูรณาการทุกมิติตั้งแต่การสกัดกั้นยาเสพติดระหว่างประเทศเพิ่มมาตรการป้องกันการลักลอบนำเข้าร่วมทั้งการปราบปรามและก็ยึดทรัพย์ผู้ค้านอกจากนี้ก็ยังให้ความสำคัญกับการค้นหาผู้เสพในชุมชนเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาและก็ฟื้นฟูส่งเสริมการฝึกอาชีพและก็การศึกษาพร้อมกับจัดระบบติดตามดูแลเพื่อที่จะป้องกันการกลับเข้าสู่วงจรยาเสพติดมุ่งคืนคนดีนะคะคุณภาพสู่สังคมและก็สร้างสังคมไทยปลอดยาเสพติดโดยเฉพาะสิบจังหวัดนำร่องนั่นก็คือเชียงใหม่สกลนครประจวบคีรีขันธ์นราธิวาสอุทัยธานีปทุมธานีนครพนมระยองนครศรีธรรมราชและก็ตรังให้ใส่โมเดลความสำเร็จจากอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านและก็อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดโดยจังหวัดนครพนมก็มีการขับเคลื่อนเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลสู่นครพนมโมเดลโดยผลการดำเนินงานตั้งแต่หนึ่งตุลาคมไปจนฮอดสิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ในห้วงตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาถึง สิบเจ็ด ธันวาปี หกเจ็ด นะคะก็มีการดำเนินการอยู่ หก มาตรการหลักอย่างเข้มข้นและก็มีการนำไปสู่การจับกุม สองร้อยเก้าสิบสี่ เถื่อค่ะ ผู้ต้องหา สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ราย ตรวจยึดของกลางยาบ้าได้ สี่สิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก เม็ด ไอซ์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม เฮโรอีน หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัม และก็อื่นๆอีกรวมเป็นมูลค่า สามพันสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบบาทนั่นเองค่ะ นี่ก็คือการแถลงผลการจับกลุ่มนะคะในรอบ สาม เดือนนั่นเองนะคะ
สามเดือนนะครับก็ถือว่าล็อตใหญ่นะครับพังทลายไปได้หลายแล้วนะครับก็ถือว่าจังหวัดนครพนมก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในกลุ่ม
ค่ะ